จิตตาทัศนเสถียรค่ะ มาจากกรุงเทพค่ะ ยกคิ้ว แล้วก็ทำตาบนแก้หนังตาที่เกิดจากอุบัติเหตุ หน้าไปกระแทกกับไม้ค่ะ แล้วก็มันมีแผลเป็นเคยไปหาหมอหลายที่แล้ว แต่ว่าฟังจากการที่เขาแก้ไขแล้วยังไม่โอเค ก็ทิ้งระยะหลายปีเหมือนกัน จนเข้ามาดูในเพจของคุณหมอชัดแจ๋วเพราะว่าดูแล้วว่าที่นี่โอเคค่ะ ก็เลยมาทำแล้วก็ถูกใจมากเลยค่ะ เพราะว่าเอาก้อนไขมันออกเกลี้ยงเลยนะคะ จนหน้าแบบเหมือนเดิมเลยตรงคิ้วค่ะ แล้วคุณหมอก็ยกคิ้วให้พอใจมากค่ะ ดูในรีวิวออกมาแล้วทุกคนสวยหมดเลยค่ะ ก็เลยมีความมั่นใจต้องมาที่นี่ค่ะ คุณหมอบอกหมดทุกอย่างค่ะ ว่าจะต้องเอาไขมันออก ไม่มีความมั่นใจในตัวเองค่ะ ดูหน้าตัวเองว่าตามันตกแล้วก็มองดูแล้วมันไม่สดชื่นกับตัวเอง ก็เลยอยากมาทำมองดูตั้งหลายที่แล้วยังไม่โอเคจนกระทั่งมาดูในรีวิวของคุณหมอชัดแจ๋วชอบเลยค่ะ หลังหลังทำก็ถูกใจมากเลยค่ะ ดีกว่าที่คิดไว้ค่ะ เพราะว่าเป็นคนแผลมันมีตำหนิแล้วก็มั่นใจว่าคุณหมอทำได้ และคุณหมอก็ทำได้จริงๆ Energy Plastic Surgery Clinic ค่ะ ใครไม่แก้คุณหมอชัดแก้ค่ะ